สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจพร โตมาชา
ดิฉันนางสาวพิมพ์พรรณ กล่อมเกลี้ยง
ดิฉันนางสาวธนิษฐา สอนดี
พวกเราทีม Powerpuff Girl เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 16 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 4 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่า เทียนกระดก ถ้าพร้อมแล้วไปชมการทดลองกันเลยค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่าเทียนกระดกค่ะ
เอ๊ะว่าแต่เทียนกระดกนี่มันคือยังไงเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะมันคือยังไงเหรอคะ
เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยเราจะไปทำการทดลองกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ
อันดับแรกนะคะ แก้ว2ใบที่มีขนาดเท่ากันค่ะ อันดับที่2เข็มหมุดค่ะ อันดับที่3ไม้บรรทัดนะคะ
ค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ กรรไกรค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ ไฟแช็กค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ เทียน1เล่มค่ะ
เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็จะไปเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำแก้วที่เราเตรียมไว้2ใบนะคะ มาวางให้เสมอกันค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะนำเข็มหมุดที่เราเตรียมมานะคะ เสียบใส่กับเทียนไขค่ะ เราใช้เข็มหมุด2อันนะคะ ในการทดลองนี้ เวลาที่เราเสียบนะคะ เราจะเสียบให้มันอยู่ตรงกลางของเทียนไขค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเทียนไขมาวางไว้ตรงแก้วแบบนี้ค่ะ ทำให้เทียนไขหยุดนิ่งนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการจุดไฟที่ปลายเทียนทั้งสองด้านนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราจุดไฟทั้งสองด้านของเทียนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเทียนมันกระดกนั่นเองค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงกระดกได้แบบนี้ล่ะคะ
เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเทียนถึงกระดกได้
เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ การที่เทียนกระดกได้เป็นเพราะการขยายตัวของอากาศ เมื่อเราจุดเทียน อากาศที่อยู่เหนือเปลวเทียนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ทำให้อากาศขยายตัวและลอยตัวสูง อากาศที่อยู่ด้านล่างก็จะไหลเข้ามาแทนที่ เกิดเป็นกระแสลมเบาๆที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ และเทียนอีกข้างก็จะเกิดปฏิกิริยานี้เช่นกันค่ะ จึงทำให้สมดุลของเทียนเปลี่ยนไป และกลายเป็นเทียนกระดกอย่างที่เราเห็นนั่นเองค่ะ
เราจะตัดเข้าช่วง โอเค เราจะตัดเข้าช่วง